เฮ้ย ลงมาช่วยเข็นหน่อยเร็ว ลงมา เร็ว เร็ว เข็น ไป ออกแรงหน่อย เร็ว โอ้ยมานี่มา
น้องมิว อย่า
อย่าเข้ามาด้วย คิดจะจับวัว ไป อันไปเถอะ
เร็ว ตอนนี้เด็กอยู่กับเราแล้วที่เหลือปล่อยให้ตำรวจจัดการเถอะ เฮ้ยเร็ว
เอา เจอเด็กแล้วเหรอ
เจอแล้วนะแต่ไอหลิวมันวิ่งตามคนร้ายไปอะ
ไอ้ประหลอดดูทางนี้ด้วยนะ
มึงตามกูมาทำไม มึงคิดจะจับกูเหรอ ตายเถอะมึง
หลิวไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อย่าทำอะไรโง่ๆนะ
กูจะฆ่าไอ้หมดทุกคน
หลิว บอกทุกคนว่าทางนี้เรียบร้อย
ค่ะนะ
ไปกู
ครับหมวดเข้าซอย8มาเลยครับ จับคนร้ายเรียบร้อยครับ
น้องเขาเป็นไงบ้างคะ
อยู่ในการดูแลของหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้ว
เจ๊ ทำหน้าทำผมให้มันดีๆหน่อยดิ
อะไรอีก
เอาเดี๋ยวนักข่าวมาไงเดี๋ยวไม่เป๊ะไม่ปังนะครับเจ๊ครับ
แก เงียบไปเลยนะ ไอ้เรื่องหลอกคนแจ้งเบาะแสยังไม่เคลียร์มาทำแล้วลื่นอีก
ครับ
คนทำดีหวังเอาเงินแบบนั้นนะไม่เห็นต้องแคร์เลย
ส่วนเธออะก็แค่เด็กใหม่ ไม่รู้เลยก็อย่ามาพูดเถอะ
อุ้ยอุ้ย
แล้วที่วิ่งไล่ตามคนร้ายไปแบบนั้นอะมันใช่เรื่องที่ควรทำไหม มีหัวคิดบ้างไหมเนี่ย ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
แล้วจะปล่อยให้มันหนีไปแบบนั้นเหรอ
ก็นั่นมันหน้าที่ของตำรวจไง หน้าที่ของเราคือช่วยเหลือเด็กที่เป็นเหยื่อ และตอนนั้นเหยื่อก็อยู่กับเราแล้ว
ก็ตอนนั้นตำรวจยังไม่มา แล้วถ้ามันหนีไปจับคนเพิ่มมีเหยื่อเพิ่มมันถูกแล้วเหรอ
แล้วที่วิ่งไล่ไปแบบนั้นอะ มันจะมีเหยื่อเพิ่มอีกคนหนึ่งไงก็คือเธอ เวลาทำงานอะทำงานตามออเดอร์สิอย่าทำตามใจตัวเอง
แล้วที่คุณน่ะ หัวหน้าก็ไม่ใช่สั่งคนนั้นคนนี้ ไม่ได้เรียกว่าทำตามใจตัวเองเหรอ
นี่หลิว ทางตำรวจนะเขาอยากจะสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ
ค่ะ
อุ้ย
ถอย
โอ้ย ยิ่งเจ็บปาก